สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดลพบุรี เมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า สามพัน ปี และเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองถึงที่สุดในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด และที่นี่คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ที่ที่พวกเราทุกคนกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ที่จะทำให้จังหวัดลพบุรี เป็นจังหวัดที่น่าอยู่ เป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดี ประชาชนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และมีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อประชากรผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งในสาม ของประชากรทั่วประเทศ สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางสังคมใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย มาถึงตรงนี้คุณเคยคิดไหมคะว่าเมื่อแก่ตัวไปจะวางแผนชีวิตอย่างไร แก่แล้วไปไหนดี คุณเคยตั้งคำถามนี้กันหรือเปล่าคะ
เราอายุมากแล้ว แล้วก็รู้สึกมันไม่มีคนดูแลเรา ทำมาหากินค้าขายไปทั่ว แล้วเราก็รู้สึกเราวันหนึ่งเราก็ป่วยเราก็ป่วยนานๆเราก็ไปหาหมอยาก ก็พอเขายังชั่วเราก็ไปหาหมอแล้วเออเราไม่มีคนดูแลเนาะ เราไม่ได้อยู่กับพี่น้องเราไปของเราเรื่อยมันเป็นอะไรที่มีความสุข เป็นงานอิสระ เราก็เลยพอมาอยู่ที่ลพบุรีนี่ก็เลยถามหา บ้านพักคนชรา ครับพอดีไปถามไอ้รถสีเงินเขาบอกว่าเนี่ยรถเนี้ยจะผ่านเราก็มาแล้วก็มาดู ดูดูบริเวณดูคนดูแลเออมันก็เงียบบรรยากาศก็ดี คนคนชราก็น้อย แล้วก็ มันมันเราชอบอย่างนี้รู้สึกเรามีความสุข แล้วก็มาติด
ที่ที่คนภายนอกเขารู้จักว่าเป็นสถานสงเคราะห์คนชราจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
มันมันคืออะไรพี่หญิง
ก็คือบ้านพักคนชราสำหรับผู้สูงอายุที่ฐานะยากจนไม่มีผู้การะเลี้ยงดู ตรงนี้เนี่ยในกระบวนการต่างๆที่เรารับผู้สูงอายุเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรับในกลุ่มของคนที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าทางโรงพยาบาลส่งมาตำรวจหรือว่าอปทต่างๆนะคะแล้วก็มาอยู่รวมกันตรงนี้ทีนี้เวลาที่เขามาอยู่รวมกันเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยขนาดแค่บ้านเราเล็กๆเนี่ย ปัญหายังมี พอเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นปัญหาก็ยิ่งมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเรื่องของเอ่อบ้านเราอยู่เนี่ยหนึ่งทีวีหนึ่งเครื่องยังคนนั้นอยากดูช่องนั้นคนนั้นอยากดูช่องนี้แต่ที่นี่บ้านหลังหนึ่งยี่สิบกว่าคนหลายๆคนอยากดูปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละ ทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะก็เลยเกิดความคิดที่ว่าจะทำยังไงให้เกิดความหลากหลายแล้วก็ผู้สูงอายุมีกิจกรรมทำโดยที่พูดง่ายๆถ้าไม่ว่างก็จะไม่ทะเลาะกัน ตรงนี้แหละค่ะก็เลยจะเป็นเรื่องของการทำโครงการตรงนี้ส่วนหนึ่งด้วย
วาดแขนขึ้นค่อยๆช้าๆ
ค่ะ
ประสานมือ กดมือลง ท่าต่อไปท่าโม่แป้งค่ะโม่แป้ง ไป
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เอ่อ ที่อยู่กันตรงนี้นะนะคะ ถ้า ในช่วงของ เอ่อวันธรรมดา แล้วก็จะมีนันทนาการให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันพฤหัสนะคะ แล้วก็เล่นเปตองวันอังคารตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมอิสระ บางท่านก็ดูทีวี บางท่านก็ซักผ้าส่วนตัว แต่แต่เรื่องของซักผ้าเนี่ยเรามีซักรวมให้อยู่แล้ว แต่บางท่านเขาก็ต้องการที่ความเป็นส่วนตัวเขาก็จะทำเองอะไรเอง จัดตู้จัดเตียงไปนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือบ้างบางครั้ง แต่ต้องบอกว่าการอ่านหนังสือนี่น้อยมาก เรามีมุมหนังสือให้ มีมุมรักการอ่านให้ แต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยข้อจำกัดของเขาก็คือเรื่องของการมองเห็น และหนังสือที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ได้รับจากการบริจาค ยกเว้นหนังสือพิมพ์ที่เราซื้อ แต่ตัวหนังสือนี่มันเล็กมาก แล้วผู้สูงอายุส่วนใหญ่ อ่านหนังสือไม่ออก นะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆ ก่อนจากนี้สักสิบปีเนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนที่อ่านหนังสือไม่ได้เนี่ยเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะจัดให้ตอนนั้นก็คือการอ่านเสียงตามสาย เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารบ้านเมือง ก็อ่านเสียงตามสายให้ฟัง เปิดข่าวให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตอนทำให้ตอนช่วงเที่ยง พักเที่ยง
ก็คือ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลง ผู้ชายดื่มได้สองออนซ์ ผู้หญิงดื่มได้หนึ่งออนซ์ จะลดความดันได้ สองถึงสี่ มิลลิเมตรปรอท การฝึกความดันลงได้มากทีเดียว ถ้าเราปฏิบัติได้ก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ยารักษา
แล้วก็บางทีต้องบอกเลยว่าเรื่องที่อ่านให้ฟังเนี่ย คนสนใจเนี่ยกี่คนเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องวันนี้ถูกใจกลุ่มนั้น เรื่องวันนี้ถูกใจกลุ่มนี้ก็คือหลากหลายไป ค่ะ
เคยเคยมีมาขอไหม
มีค่ะ ก็จะมีประเภทเอ่ออยากขอเพลง เพราะเราจะมีจัดเพลงให้นะคะเอ่อวันนี้อยากได้ลูกทุ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ ทีนี้ก็คือ ถ้าผมจะบอกว่าก็ไม่ค่อยตอบโจทย์ต่อความต้องการ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นได้ไหม
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าหนังสือที่ได้มาที่เรามีให้เอ่ออ่านเนี่ย มันก็จะเป็นหนังสือจากการรับบริจาค แล้วตัวหนังสือก็เล็ก แล้วก็บางทีเนี่ยสิบเล่มมาเหมือนกับเอ่อ ได้มาจากงานพิธีพระราชทานเพลิงศพมาที่สิบเล่มก็คือเหมือนกันหมด หรือบทสวดมนต์นี่จะเยอะมาก แต่ถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องส่งต่อให้ข้างนอก เวลาออกหน่วยทีแล้วก็เอาไปแจกตามหน่วยบ้าง หรือว่าเวลาเราเข้าไปในเรือนจำทีแล้วก็เอาไปแจกในเรือนจำ ค่ะ
ตรงนี้ทางสถานสงเคราะห์มองว่าเป็นเป็นปัญหาหนึ่ง ที่ที่ควรจะแก้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าผู้สูงอายุ ได้สามารถเข้าถึง ในเรื่องต่างๆ เหมือนอย่างเราเนี่ย เราเองเราได้พูดง่ายๆ เดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์ เราสามารถเจออะไรได้เยอะแยะมากมายในตรงนี้เลยนะคะ แต่ผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนกับอยู่ในที่จำกัดอยู่แล้ว และยิ่งช่วงโควิดเนี่ยงดการออกไปข้างนอก และการเยี่ยมญาติก็ลำบาก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่า เราจะต้องหาอะไรมาทำให้กับผู้สูงอายุที่จะให้ตอบโจทย์มากกว่านี้ ทีนี้แนวคิดที่ได้มาตรงนี้ก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่ามุมหนังสือของเราเนี่ย ไม่มีคนมาใช้บริการหรือมีมาก็มาน้อยมาก สองสามคนสองสามคนแล้วก็คนเดิมๆคนอื่นก็ไม่มา และปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆรวมกับในอาคารมีการทะเลาะกันบ้างเรื่องนู่นเรื่องนี้สารพัดทีวงทีวีก็แย่งกันเนี่ยนะคะ ทีนี้ตรงนี้จะทำยังไง พอมาคิดถึงเรื่องของถ้า เราได้มี อุปกรณ์ให้ผู้สูงอายุได้แต่ละคนแต่ละคนมีความเป็น individual ของใครของมันสามารถจะโฟกัสสิ่งที่ตัวเองชอบได้ ประกอบกับทราบมาว่าทางมูลนิธิมิตตาธรเนี่ยเขาต้องการที่จะสนับสนุนนะคะก็เลยดีลกับทางมูลนิธิมิตตาธรที่จะ ขอรับการสนับสนุนตรงนี้โดยตรงนี้ก่อนที่จะไปขอเราต้องสอบถามผู้สูงอายุก่อน รอบแรกนี่ใจเหี่ยวเลยอุ้ยจะเล่นได้เหรอฉันทำไม่เป็นหรอก นะคะก็คือตรงนี้ผู้สูงอายุ เกิดความไม่เชื่อแล้วว่าตัวเองจะทำได้บอกยายไม่เป็นไรเดี๋ยว เราค่อยมาเรียนรู้ด้วยกันสนุกมากเลยต้องเอาโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยว่านี่เห็นไหมมันมีเนี่ยอะไรยายอยากดูอะไรแต่มันจะไม่เล็กขนาดนี้หรอกนะคะอะไรเงี้ยก็คือจากตรงจุดนั้น พอเสร็จแล้ว ก็คุยปรึกษากันกับทางผู้บริหารนะคะนำเรียนผู้บริหารว่าตรงนี้เราสามารถจะดิวกับทางมูลนิธิมิตตาธรได้เขาพร้อมจะสนับสนุนเรื่องการสอนให้กับทางเจ้าหน้าที่สนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์วัสดุต่างๆมาให้ทางเรา ทางผู้บริหารก็มีวิสัยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะเอาเลยคือให้การสนับสนุนเต็มที่แล้วถ้าต้องการอะไรให้มาบอกนะคะตอนนั้นก็ได้ดีลกับทางมูลนิธิมิตราธรแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ทางผู้บริหารส่งเจ้าหน้าที่ไป อบรมเรื่องการใช้ แท็บเล็ตรวมถึงเรื่องของแอปพลิเคชันสำหรับผู้สูงอายุก็จะมีตัวของดิฉันเองกับน้องอีกคนหนึ่งไปอบรมกัน อบรมเสร็จกลับมาช่วงนั้นโควิดกำลังแรง เอ่อก็จะเป็นการอบรมรอบที่สองแต่ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อใช้ซูมเอานะคะเสร็จแล้วเราก็มาตั้งศูนย์ อ่าตั้งศูนย์เนี่ยตอนตั้งตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอตั้งศูนย์แล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะต้องมาสอนผู้สูงอายุแหละนะคะก็สอนผู้สูงอายุให้ได้ใช้ ใหม่ๆนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหกระบวนการต่างๆที่เราได้ร่ำเรียนมาในเรื่องของการสอนเด็กพิเศษเนี่ยเอามาใช้ได้ได้เป็นประโยชน์เลยค่ะเพราะคือต้องเป็นเรื่องของการสอนกลับไปกลับมาแล้วสอนในลักษณะของการใช้ภาพจำ เพราะเขาอ่านหนังสือไม่ได้นะคะสิ่งหนึ่งที่พวกอุปกรณ์แท็บเล็ตเนี่ยสามารถช่วยผู้สูงอายุได้ก็คือว่า เราสามารถใช้การพูด แทนการเขียนหรือการที่เอ่อจะต้อง พิมพ์ต่างๆพูดได้พูดเสร็จอ้าวยายก็เออมันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันดีเนาะเออสนุกดี สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าผู้สูงอายุเขาจะ แฮปปี้ ได้เห็นความหลากหลายได้ดูสิ่งที่เขาต้องการนะคะไม่ว่าคนนี้ชอบมวยคนนี้ชอบเอ่อดนตรีคนนี้ชอบเอ่อลิเก สารพัดรวมไปถึงต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดการที่เราได้ทำเอ่อเหมือนกับเก็บข้อมูลความสนใจของเขาว่าเขาสนใจอะไรบ้าง อ่าพอความสนใจที่ตรงกันคล้ายๆกันแล้วเอามาจับกลุ่มรวมกันนะคะอย่างเช่นเอ่อที่เห็นชัดๆเลยผู้สูงอายุจะชอบดนตรี ก็เลยจัดกลุ่มดนตรีโดยในเอ่อตอนแรกเนี่ยได้ทดลองตอนปลายปีหกห้านะคะว่าเออเราลองกลุ่มกลุ่มเล็กๆดูซิปรากฏว่า กลุ่มใหญ่ขึ้นปีหกหกก็เลยทำเป็นโครงการศิลปะดนตรีบำบัดเพื่อผู้สูงอายุ การที่เราจะทำกิจกรรมตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ต่อยอดแค่ตัวโครงการตัวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องไปต่อยอดเหมือนกันนะคะก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องไปอบรม ที่ก็เลยดูในเรื่องของเอ่อ ที่ มีหลักสูตรสั้นๆ ทาง เอ่อ ผ่านทางซูมนะคะก็คือที่มหิดลมีเรื่องของการเรียนดนตรีบำบัด ก็เข้าไปศึกษาเสร็จแล้วก็มาทำอย่างเต็มรูปแบบให้กับตัวผู้สูงอายุนะคะของเราตอนนี้ก็จะมีโครงการที่ต่อยอดมาจากโครงการศูนย์การเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีเรื่องของดนตรี ศิลปะดนตรีเพื่อสำหรับบำบัดผู้สูงอายุเนี่ยนะคะเราจะแบ่งเป็นกลุ่มนะคะก็คือช่วงเช้าเนี่ย เสาร์อาทิตย์วันเสาร์ตอนเช้าแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งก็เป็นผู้สูงอายุที่มีปัญหาเฉพาะตัว หรือมีอาการทางจิตตรงนี้จะมาเดี่ยวก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือจะเป็นกลุ่มใหญ่นะคะกลุ่มผู้หญิงแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นกลุ่มผู้ชาย ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นกลุ่มรวมทั้งหมดเพื่อให้เขาได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันทำให้ผู้สูงอายุเปิด เปิด ตัวเข้าหากันมากขึ้นไม่ใช่ว่า เธอก็เธอฉันก็ฉันแต่การมาร้องเพลงร่วมกันทำให้เขาได้มีสังคม เป็นมีความกลุ่มเป็นความสมานสามัคคีแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกัน ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเขาได้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่คือคืออีกต้องบอกอีกหลายๆอย่างเลยว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อได้มากกว่าสิ่งที่เราทำแค่โครงการศูนย์บริการ
ถ้าจะถามว่าจนถึงวันเนี้ย มันประสบความสำเร็จไหม
อ่าก็ต้องต้องบอกว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะคะจากเดิมที่เราเริ่มต้นตั้งแต่ปีหกสี่เนี่ยซึ่งมีคนใช้บริการคือผู้สูงอายุต้องต้องยอมรับว่าท่านก็จะไม่ค่อยเปิดรับอะไรนะคะท่านอาจจะเป็นเพราะโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะท่านก็อาจจะตามไม่ทันในตรงนี้พอเราเอาโครงการนี้เข้ามาเนี่ยหลายๆคนก็มีพื้นฐานบางคนไม่รู้จักเลยนะคะว่าในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตการใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นยังไงก็มีการนำมาให้ความรู้นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสนะคะให้ท่านผู้สูงอายุเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศตรงนี้นะคะได้ได้ท่องโลกออนไลน์นะคะตรงนี้เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในเรื่องของนอกเหนือจากความบันเทิงนะคะที่แบบอาจจะดูหนัง ฟังเพลงในส่วนที่ตัวเองสนใจนะคะก็มีในเรื่องของบางท่านก็สนใจเรื่องการเกษตรนะคะท่านก็จะดูคลิปที่เกี่ยวกับการเกษตรพอท่านมีความรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อยอดให้โดยการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนั้นก็จะพาไป ปลูกผักนะคะมีการปลูกผักอ่าครั้งหลังนี่มีการนอกเหนือจากเดิมๆจะมีการปลูกต้นหอมผักชีผักบุ้งจีนอะไรเงี้ยนะคะก็ต่อยอดมาตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการปลูกอ่าแตงกวาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะก็คือสามารถที่จะนำไปส่งขายเป็นรายได้ให้กับท่านผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ได้ด้วยอะค่ะ
ครับตั้งแต่เริ่มทำมาเนี่ย มีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง
ปัญหาอุปสรรคก็น่าจะเป็นด้วยวัยของท่านนะคะ สภาพของพื้นฐานความรู้ที่ไม่มีนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะหูไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็การเรียนรู้ก็อาจจะช้าไปตามตามสภาพร่างกายก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยคอยสอนนะคะคอยบอกคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็การเรียนรู้ก็จะช้าไปตามสภาพธรรมชาติของท่านนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ งบงบงบที่ได้ในแต่ละปีนี่เพียงพอไหม
ก็เพียงพอนะคะเพราะว่าทางคณะผู้บริหารก็ได้ให้ความสำคัญนะคะก็จัดสรรงบประมาณไปดูแลตรงนี้ให้นะคะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าหากว่า มีผู้สูงอายุที่สนใจในเรื่องโครงการนี้มากขึ้นต้องการจะมาใช้บริการในในการใช้แท็บเล็ตเนี่ยนะคะก็เป็นไปได้ว่าที่เราก็จะสนับสนุนนะคะผู้บริหารก็จะสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อเพิ่มเติมให้เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนของผู้สูงอายุที่จะมาใช้บริการตรงนี้ค่ะ
โอ้โหก็ขอบคุณมาก ที่ทำให้ได้หูตากว้างไกล กว้างไกลได้รู้โลกภายนอก แล้วก็ที่สำคัญคือชีวิตผมเปลี่ยนในทางที่ดี
ใคร เรามีความสุขว่าในบั้นปลายชีวิตแค่นี้เรารู้สึกเราเติมเต็มนะเติมเต็มในใน ใน ในหัวใจของเรา
ครับ
แล้วขอบคุณทุกทุกคนเลยค่ะ ที่เราได้มีโอกาสโชคดีที่มาอยู่ที่นี่
นโยบายของนายกนะคะ ก็จริงๆภารกิจหลักๆก็มีโครงสร้างพื้นฐานเรื่องทำถนน นะคะแล้วก็ยังมีโครงการคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นเครื่องออกกำลังกายตอนเย็นๆชาวบ้านก็ได้มารวมกลุ่มกันแล้วก็ออกกำลังกายเป็นเครื่องกะเครื่องออกกำลังกายสแตนเลสซึ่งเราจะให้มีทุกตำบลในจังหวัดลพบุรีณวันนี้เองที่นายกลงไปก็ไปเรื่องโครงการคุณภาพชีวิตโครงการคัดกรองสายตานะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุหรือเด็กนักเรียนเนี่ยค่ะได้มีสายตาเพราะว่าส่วนใหญ่ค่อนข้างฐานะจะยากจน แล้วอีกโครงการหนึ่งที่เด่นๆเลยโครงการ ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุและคนพิการอันนี้ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการและก็ผู้สูงอายุได้ดีมากๆเป็นโครงการกายอุปกรณ์เก้าชนิดนะคะเป็น
เราจะมิไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ
ไม่ทิ้งค่ะเราจะเดินไปพร้อมๆกัน ค่ะพ่อแม่พี่น้องมีความทุกข์นายกก็ทุกข์ด้วย พ่อแม่พี่น้องสบายนายกก็มีความสุข ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหลายร้อยโครงการในแต่ละปี ที่พวกเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีแห่งนี้กำลังมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะส่งมอบสังคมที่น่าอยู่ อบอุ่น ปลอดภัย และเป็นความตั้งใจสูงสุดที่จะทำให้ทุกชีวิตในจังหวัดลพบุรีได้มีความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ